ครับทุกคน ให้ดูพี่เป๋าตุงนะครับ พี่เป๋าตุง เด็กอ้วน พี่เป๋าตุงสุดหล่อ เด็กอ้วนประจำบ้าน กินเก่งกินเยอะ กินมะม่วงสุกเห็นไหมครับ กินเก่งกินเยอะเลยอ้วน เลยได้ฉายาว่าเด็กอ้วน เห็นไหมครับ กินมะม่วงสุก แม่ซื้อมาให้ เด็กบ้านนี้ชอบมะม่วงสุกกันครับ นมก็มีเนี่ย กินนมกันด้วย รู้เปล่า กินใหญ่เลยเนี่ย ตัวอื่นก็กินแล้วครับ ทยอยออกมากินกัน ครับ บางครั้งก็มาพร้อมกัน บางครั้งก็มาทีละตัว ครับ มะม่วงผมจะให้กินแบบนี้นะครับ ล้างลอกเปลือกออก ให้กินส่วนหนึ่งก่อน ครับ จะได้น้ำหนักมันจะได้หนัก ถ้ามาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างเงี้ย มันมามันก็คว้าหมับก็วิ่งแล้วลากไปเลอะพื้นหมดครับ เลอะพื้นหมดเลย ครับ พอเทียบถ้าเกิดหั่นเป็นชิ้นกินมันก็ไม่ถึงชิ้นหรอกครับ ไม่หมดหรอก กินอย่างเงี้ย ผมจะให้กินอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ อร่อยไหมวัน พี่เป๋าตุงสุดหล่อ กินมะม่วงสุก เห็นไหมครับทุกคน ชอบมาก กินกันแต่ละตัวเนี่ย มะม่วงสุกเนี่ย แอปเปิลก็ไม่กินนะครับ เนี่ย แอปเปิลเนี่ย ไม่กินนะ เงาะก็ไม่กิน ลองหลายอย่างนะครับ คือมะม่วงเนี่ยชอบมาก แล้วก็ละมุด ที่เขากินกัน ที่เขาชอบกัน มะม่วง ละมุด อะไรประมาณนี้ ผลไม้เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะกินได้ทุกอย่างนะครับ แล้วแต่บางตัว นิสัยการชอบมันก็ไม่เหมือนกัน บางตัวก็อย่างนี้ชอบ อย่างนี้ไม่ชอบ อย่างเงี้ย ครับ ยิ่งที่บ้านเนี่ยมีหลายตัวเนี่ย บางตัวกินมั่งไม่กินมั่ง ก็แล้วแต่ความชอบของเขา เห็นไหมครับ กินใหญ่เลยเด็กอ้วน เด็กอ้วนเอ้ย เป๋าตุงเด็กอ้วน <laughs> กินรอๆหน่อย กินรอหน่อย ให้ป้าๆลุงๆดูหน่อยที่ไม่รู้จักนี่คือ ชูการ์ไกลเดอร์นะครับ ชูการ์ไกลเดอร์ ไม่ใช่กระรอกไม่ใช่บ่างไม่ใช่กระแต ครับผมเพราะพวกนั้น บ่าง มันเป็นสัตว์สงวนเลี้ยงไม่ได้โดนจับครับ อันนี้คือชูการ์ไกลเดอร์ที่เขาเพาะ ที่เขา ผสมมา ที่เขาเพาะพันธุ์ ที่เขาวิจัย อะไรต่างๆแล้วก็เอามาเป็น สัตว์เลี้ยง ครับแล้วก็นิยมเลี้ยงกัน แล้วก็นำมาเลี้ยง ครับผม ไม่ใช่ไปจับเอาในป่ามาเลี้ยงนะครับไม่ใช่นะครับ ครับผมก็ต้องรับมาจาก ฟาร์มหรือจากคนที่เขามี มา ก่อนแล้ว ครับเขาได้ลูก ออกคลอดลูกออกมาเงี้ยเราก็ไปขอแบ่งปันมา ครับ ไม่ใช่อยู่ในป่าในเขาแล้วไปจับมาเลี้ยงนะไม่ใช่นะครับ ครับผม เห็นไหมครับทุกคน เอาอิ่มหรือยังเนี่ยกินนมด้วย กินนมด้วย ไม่อิ่มง่ายหรอกครับไอ้ตัวนี้ถ้ามันกินอ่ะ เลยตั้งชื่อมันว่าเด็กอ้วน ครับเห็นไหมครับทุกคน ครับผม คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีมีความสุขครับ ครับพอยาวละ สวัสดีครับ